คุณเคยได้ยินคำว่าสวนยางอารยเกษตรหรือไม่ ศาสตร์พระราชา หลักเศรษฐกิจพอเพียง ผสานกับวิถีชีวิตการทำสวนยาง เกิดเป็นสวนยางอารยเกษตร จุดเด่นเน้นพึ่งพาตนเอง ใช้ความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี บริหารจัดการสวนยางอย่างเป็นระบบ ลดความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก ใช้พื้นที่คุ้มค่า ปลูกไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจ ไม้ผล พืชผัก สมุนไพร ร่วมกับทำปศุสัตว์ และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สร้างแหล่งอาหาร และแหล่งรายได้หมุนเวียน อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ ด้วยการสร้างระบบนิเวศสวนยางที่สมดุลกับสังคม ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน
ย้อนกลับไปนะครับเกษตรกรเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็พูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง แต่ในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของรัชกาลที่ 10 ท่านพูดถึงเรื่องอารยเกษตร ท่านพูดถึงว่าเราคนไทยเนี่ยเราตามฝรั่งมากไป ฝรั่งเนี่ยตอนนี้ก็พูดถึงเรื่อง sustainable เรื่องความยั่งยืน บางครั้งเราก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าไอ้ยั่งยืนเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร แต่ความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวสวนยางเนี่ยมันตรงกับที่ท่านคิดมากกว่าที่ท่านมีดำริมาคือเรื่องของอารยเกษตร ความเจริญ ความศิวิไลมันตอบโจทย์กับชาวสวนยาง ซึ่งผมก็วิเคราะห์ดูแล้วว่าเราสามารถที่จะมีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมาอยู่ในสวนยางได้ ซึ่งมันเป็นความเจริญงอกงามเติบโตไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้เราจะมีเรื่อง AI เข้ามาเรื่องสถานีตรวจที่จะบอกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราควรจะไปกรีดยางกี่โมงเนี่ยการยางก็ทำเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับของผลผลิต EUDR เรื่องของโฉนดต้นยางที่เราจะมาทำว่ามีจำนวนต้นยางเท่าไหร่ มีปริมาณการดูดซับคาร์บอนเครดิตเท่าไหร่ เป็นชุดดินชุดไหน เป็นยางพันธุ์อะไร ปลูกเมื่อไหร่ มีปริมาณเนื้อไม้เท่าไหร่ สุดท้ายเนี่ยคำตอบของเกษตรอารยะคือ ทุกอย่างจับต้องได้ สัมผัสได้ พิสูจน์ได้นะครับ และอันเนี้ยมันก็หมายถึงความมั่นคง ความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรก็คือความมั่นคงของชาติในอนาคต วันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำเร็จ 100% แต่เป็นทรงที่เราตั้งแล้ว แล้วก็เห็นทิศทางว่าการขับเคลื่อนไปทิศทางนี้จะทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จากนี้พื้นที่สวนยางจะไม่เป็นแค่ผืนดินและต้นยาง แต่จะเป็นพื้นที่แห่งโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่ม สร้างชีวิตและรากฐานสู่ความยั่งยืน เพียงยึดหลักการและวิธีการสู่ความสำเร็จของสวนยางอารยเกษตร ทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียง ปลูกไม้3อย่าง ประโยชน์4อย่าง ปลูกไม้5ระดับ กยท.พร้อมเดินเคียงข้างไปกับคุณ สร้างสวนยางอารยเกษตร เพื่อความมั่นคงของพี่น้องชาวสวนยาง และความยั่งยืนของป่าไม้ไทย ยางมีค่าป่ายั่งยืนชีวิตมั่นคง สวนยางอารยเกษตร คำตอบแห่งความยั่งยืนของอาชีพชาวสวนยาง